เหรียญ1บาทอีกหนึ่งรูปแบบที่มีการพบเจอแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับเหรียญ1บาทในลักษณะแบบนี้เลยนะครับดูจุดนี้นะครับเหรียญ1บาทปั๊มเบี้ยวนะครับหรือว่าเหรียญที่ตีนอกจานบังคับหรือว่าศัพท์ทางวิชาการก็จะเรียกว่าเหรียญ off center นะครับไม่ใช่วิชาการนะครับศัพท์ของนักสะสมนะครับเขาจะเรียกว่าเหรียญ off center นะครับเรียกง่ายๆบ้านๆนะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับดูง่ายๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้ center เบี้ยวๆแบบนี้ขายได้นะครับดูดีดูแท้ไม่ใช่เหรียญดัดแปลงขายได้นะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 1,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการเบี้ยวแล้วก็สภาพเหรียญด้วยนะครับใครมีแบบนี้ต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆส่งรูปมาให้ผมดูนะครับซื้อขายออนไลน์ซื้อขายเหรียญต้องดูเหรียญนะครับไม่ต้องโทรนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูส่งมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน้นดูรูปเหรียญเป็นหลักนะครับมีครับมีค่ะมีเยอะขอไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นภาพนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอยากขายมีจริงถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูได้เลยนะครับ